สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ วันนี้เรามาติดรถ คลิก ร้อยยี่สิบห้า ไอ นะสองคันรวดเนาะ นะก็เดี๋ยวมาทดสอบการขโมยกันนะครับ กดล็อกสองครั้งนะครับ คันนี้ไมล์รถอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ โลนะครับ อีกคันนะครับคลิกร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะนี่ใหม่เลย นี่สองพัน อันนี้สองร้อยสิบเจ็ดกิโลนะครับนี่รถใหม่เลย อันนี้ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเนาะ รุ่นใหม่จะเป็นสีส้มเนาะเอ้ยรุ่นเก่าเป็นสีส้มรุ่นใหม่จะเป็นสีฟ้าละ สังเกตง่ายเดี๋ยวผมจะมาโชว์การขโมยดูนะครับ กดล็อกสองครั้งนะครับ ตึกตึกใครโดนรถเรา รถจะไม่ร้อง ฝนตกฟ้าร้องก็จะไม่ร้องเนาะ จะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีนะครับแทงดูกุญแจ เนี่ยเอาเอาขาตั้งคู่ลงนะครับเอ้ยขึ้นนะครับแล้วก็ขาตั้งเดี่ยวขึ้นผมจะแทงรูกุญแจปุ๊บแทงปุ๊บ ร้องสตาร์ทไม่ติด ติดกลับก็ไม่หยุด จะอยู่ตรงเมื่อปลดล็อกเนาะ อ่านี่ติดไปอีกคันเนาะคลิกเอ้ยติดสองคันเลยนะครับเดี๋ยว อ่าการขโมยอันนี้ติดสองคันเลยเนาะวันนี้มาติดอีกคันเนาะวันที่แปด เดือนกรกฎาคมสองห้าหกเนาะติดอีกเดี๋ยว ซูเมอร์อีกคันเนาะสีดำโอเคครับของครับน้องจากวคมาติดเนาะวิไล มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่เนาะโอเคครับผมครับ